ถึงเขาอย่างไรเขาจะร่วมรับรับผิดชอบเขาจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร ทั้งหมดเนี่ยนะคะเชิงระบบนะคะการบริหารการจัดการเนี่ยดิฉันคิดว่าองค์กรท้องถิ่นเนี่ยเป็นเป็นกลไกและแกนสำคัญแต่ถ้าจะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย หมายความว่าเราจะต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีมอง คือการจัดการขององค์กรท้องถิ่นอาจจะไม่ใช่เหมือนกับการรับเหมาบริหารท้องถิ่น นึกออกไหมฮะ ถ้าเรามองไปภาพมันคล้ายๆตอนนี้เหมือนกับเออเป็นเป็นเป็นกลไกที่เข้ามาแล้วเราก็ต้องช่วย service ช่วยบริหารช่วยอะไรต่างๆโดยภายใต้กฎเกณฑ์เยอะแยะเลยนะคะกับงบประมาณที่ไม่มีความชัดเจนอย่างที่ท่านนายกว่าเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้ว องค์กรท้องถิ่นเนี่ย จะต้องเป็นผู้ผู้จัดให้ระบบของท้องถิ่นเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ ถ้าเรามองแบบนี้นะคะเราจะจัดตรงนี้ได้อย่างไร นะคะ เราทราบแล้วว่าหน่วยงานส่วนกลางทั้งหลายที่เป็นอยู่และระบบงบประมาณจะเป็นปัญหาอย่างนี้ไปเรื่อยการเมืองจะเป็นปัญหาอย่างนี้ไปเรื่อย นะคะ ถ้าเรามานั่งบอกว่ามันน่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วมันควรเป็นไง อันนี้ก็สงครามยาวนะใครที่สู้อันนี้ก็สู้ต่อไปจัดต่อไปแต่ดิฉันอยากจะเสนอภาพวันนี้เนี่ยนะคะว่าขณะปัจจุบันเนี่ยเราทำได้เยอะมาก ถ้าองค์กรท้องถิ่นร่วมกับภาคประชาชน เชื่อมโยงกันนะคะแล้วขึ้นมาเป็นกลไกร่วมในการพัฒนาพื้นที่ เรามีวิธีที่จะแก้ปัญหาแล้วก็เชื่อมโยงไอ้อุดช่องว่างต่างๆเหล่านี้ได้มากทีเดียวนะคะและตรงนี้มีความสำคัญเพราะว่าโลกเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไปประชาชนเปลี่ยนไปแล้ว ประชาชนเข้าถึงสื่อประชาชนตื่นตัวประชาชนไม่อยากมีความเหลื่อมล้ำประชาชนอยากมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันอยากเกิดการพัฒนาอยากมีพื้นที่ของเขา แต่ระบบรัฐและกลไกเคลื่อนช้ากว่าความเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นไอ้ช่องนี้มันใหญ่ ช่องนี้มันใหญ่เราไม่สามารถจะเป็นคนที่มาบ่นว่า ไม่ได้มันเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะนี้ถ้าเราทำเลยนะ ทำงานในพื้นที่ว่างอันนี้เลยนะคะ องค์กรท้องถิ่นกับภาคประชาชนขึ้นมาเชื่อมโยงกันแล้วก็หาวิธีว่าเราจะสร้าง สร้างพลังการพัฒนาร่วมกันแท็กเป็นทีมเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยมันจะ ทำไปได้ในลักษณะไหนอย่างไรนะคะ เราอาจจะต้องคิดถึงการบริหารคนทั้งพื้นที่ คนทั้งพื้นที่ ทุกพื้นที่ทุกเรื่อง การบริหารท้องถิ่นแปลว่าบริหารคนทั้งพื้นที่ความเปลี่ยนแปลงทั้งพื้นที่และทิศที่จะไปข้างหน้าและในทุกเรื่องไม่ใช่บริหารโปรเจกต์เนาะ ซึ่งมันถูกบีบให้ทำอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าบริหารกระบวนการเปลี่ยนแปลง ในทุกๆเรื่องและคนทุกคนเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้มันจะจัดการใหม่อย่างไร ภาพของ ระบบบริหารท้องถิ่นเนี่ยนะคะในลักษณะนี้เนี่ยเราเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าระบบกฎเกณฑ์แล้วก็ศูนย์กลางอะไรทั้งหลายเนี่ยทำให้มันภาพนี้ไม่ชัดแต่ถ้าเราลองคิดใหม่นะคะนี่อยากจะเสนอว่าลองคิดใหม่ไปข้างหน้าว่าเราจะสร้าง หาวิธีที่ว่าสร้างระบบที่คนในพื้นที่ทั้งพื้นที่เรื่องทุกเรื่องคนทุกกลุ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการคิดการจัดและการเปลี่ยนแปลงใช้พลังชุมชนพลังประชาสังคมทั้งหลาย ขึ้นมาเป็นกลไกเป็นพลังของการคิดการจัดการร่วมดู ร่วมทำต่างๆร่วมกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นภาพของการสร้างองค์กรท้องถิ่นในโลกสมัยใหม่ซึ่งเปลี่ยนเร็ว และประชาชนเนี่ยตื่นตัวขึ้นมาอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ทั้งหมดการจะคิดวิธีบริหารแบบ supply side คือเป็นซัพพลายเออร์หรือเป็นการบริการเป็นเรื่องๆดิฉันคิดว่าไม่ทัน ไม่ทันกับการเปลี่ยนของโลกสมัยใหม่นะคะ หากว่าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะต้องคิดถึงโครงสร้างอันที่หนึ่งเลยนะคะ อาจจะต้องคิดถึงโครงสร้างของระบบการบริหารท้องถิ่นซึ่งอาจจะต้องมี มีครอบครัวมีชุมชนนะ แต่ละพื้นที่อาจจะต้องเป็นชุมชนทั้งหมดที่จริงเดี๋ยวนี้ก็มีนะคะแต่เพียงแต่ว่าระบบชุมชนมัน มันไม่ได้ฟังก์ชันในเชิงพัฒนาได้ทุกเรื่องนะคะเป็นย่าน อาจจะต้องมีกลุ่มประชาคมเรื่องเด็กเรื่องผู้สูงอายุเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ กลุ่มกลุ่มทั้งหลายเนี่ยเจอกับหน่วยที่เกี่ยวข้องหรือสถาบันอาจจะต้องสร้างแพลตฟอร์มสร้างเวทีร่วม ก็แปลว่าการบริหารท้องถิ่นอาจจะไม่ได้อยู่ที่สกสขอะไรพวกนั้นเพียงอย่างเดียวอาจจะต้องมีเวทีของ ผู้คนที่เกี่ยวข้องแล้วมาคิดมาทำมาร่วมจัด ร่วมดูร่วมรู้เห็นร่วมรับผิดชอบ มากขึ้นมากขึ้น หากเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าเรากำลังบริหารคนทั้งเมืองเนาะ เราบริหารคนทั้งเมืองเราบริหารการเปลี่ยนแปลงทั้งพื้นที่ ใหญ่มากเลยไม่ใช่บริหารโปรเจกต์ ไม่ใช่บริหารโปรเจกต์ นะคะถ้าถ้าภาพอันนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ก็แปลว่าเราอาจจะต้องดูว่าในในการในการสร้าง organization หรือสร้างการเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งหลายให้มีเวทีร่วมมีอะไรต่างๆเนี่ย ภาพนี้มันหายไปในการพัฒนาของประเทศไทย เมื่อก่อนนี้มันจะมีกลไกองค์กรเนี่ยนะคะตรงนี้หายไป เดี๋ยวนี้เราใช้การพัฒนาเชิงโปรเจกต์เชิงอะไรทำให้การพัฒนาสังคมหายไปจากบริบทของการพัฒนาในประเทศไทยนะคะแต่นี้ถ้าเราสร้าง ใช้กระบวนการขององค์กรท้องถิ่นเนี่ยสร้างพื้นที่คนให้เข้ามาหากัน ทั้งในเชิงพื้นที่ทั้งในเชิงประเด็นทั้งในอะไรต่างๆแล้วก็สร้างเวทีร่วมมาคิดอะไรร่วมกันการจัดระบบ งบประมาณหรือการพัฒนาก็พยายามที่จะให้กลไกเหล่านี้เขามีส่วนในการมองรู้เห็นร่วมคิดร่วมทำด้วยเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็ได้ที่เราไม่มีเงินเยอะตอนนี้ ถ้าไม่มีเงินเยอะจากรัฐซึ่งขี้เหนียวเหลือเกินแล้วก็จะเป็นผู้ใช้ซะเองเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะ เราอาจจะต้องหันมามองทรัพย์ในพื้นที่ให้มากขึ้น ทรัพย์จากกองทุนต่างๆ ทรัพย์จากกลุ่มองค์กรภาคธุรกิจ ระบบต่างๆที่มีอยู่แล้วจะ organize สิ่งเหล่านี้ให้ขึ้นมา เป็นทุนของการพัฒนาทุนจริงด้วยนะเอาลงทุนกันจริงด้วยเอาลงแรงด้วย เอาทุนที่มีอยู่มาโยงกันได้ไหมเราให้ไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาระดมกันเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมันอาจจะต้องมีการคิดค้นระบบทุนใหม่ๆที่มาจากพื้นที่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทุนรัฐน่ะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งต้องต่อสู้กันต่อไปเพราะควรจะเป็นของคนท้องถิ่นอันนั้นดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่แต่มันมาพร้อมกับเงื่อนไขมันมาพร้อมกับกฎเกณฑ์มันมาพร้อมกับ เอาไปครึ่งนึงเออเอาไปเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยปวดหัวมากเลยนะฮะ <laughs> นะมันแล้วมันระบบทุนเนี่ยระบบทุนในโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นเป็นตัวที่มากำหนดความสัมพันธ์ เราอาจจะต้องคิดสร้างระบบทุนต่างๆทุน ทางการกึ่งทางการทุนของชุมชนทุนเมืองทุนกองทุนอะไรต่างๆแล้วให้ทุนพวกนี้มันเปิดพื้นที่ของการเชื่อมโยงการทำกิจกรรมที่หลากหลายแล้วให้คนเนี่ยเข้ามาแล้วคิดไปได้เลยไม่ต้องไปรอกฎเกณฑ์อย่างเงี้ยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ชุมชนเนี่ยทำอันนี้กันอยู่เยอะแล้วการเคลื่อนตัวของชุมชนเนี่ยเป็นเพราะการพัฒนาทุน ที่หลากหลายทำให้เขามีพื้นที่ในการที่เขาคิดเขาทำอะไรได้ ดิฉันคิดว่าเรื่องพวกนี้มาเรามาคิดในระดับเมืองก็ทำได้แล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้ทุนพวกนี้ มาเป็นส่วนหนึ่งของแผนทั้งหลายแผนไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแผนที่อปทต้องใช้ทุนของอปทอย่างเดียว กลไกทั้งหลายเนี่ยมีเงินเยอะนะตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยหน่วยงานส่วนกลางเขาขายตรงอ่ะใช่ไหมไปที่พื้นที่ ไอ้ไอ้เงินที่ขายตรงทั้งหลายก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาท้องถิ่นได้ ก็แปลว่าท้องถิ่นอาจจะต้องมีบทบาทในการที่มาดูภาพรวมเหล่านี้ แล้วให้กลไกเล็กๆเนี่ยรู้สึกว่าแผนหรืออะไรทั้งหลายเป็นเรื่องที่เขาจะต้องทำเอง เขาต้องระดมไอ้ทุนหรือพลังของเขาเนี่ยเพื่อเคลื่อนไปข้างหน้าในทิศทางเดียวกัน อันนี้คือการบริหาร การพัฒนาท้องถิ่น ในภาพใหม่ คือการบริหารคนทั้งท้องถิ่นเลย เรื่องทุกเรื่องในท้องถิ่นแผนทุกแผนในท้องถิ่นนี่นะคะ ประเด็นต่อไปที่อยากพูดก็คือถ้าเราจะทำอย่างนี้เนี่ย แปลว่าเราอาจจะต้อง เปลี่ยน เปลี่ยนไอ้ทัศนะ การมองการพัฒนาก็คืออาจจะต้องมองคนเป็นหลัก มองคนมองกลุ่มมองความสัมพันธ์ทั้งหลายที่มีอยู่ คนเป็น subject คนไม่ใช่ผู้รับประโยชน์ จากการพัฒนา ให้คนขึ้นมาเป็นตัวตั้งของการพัฒนา แล้วช่วยทำด้วยเธอช่วยทำด้วยกลุ่มนี้ช่วยทำด้วย ใครชุมชนไหนอยู่ริมคลองไหนดูแลคลองนั้น ลอกคลองนั้นนะ ไม่ต้องไปขอแล้วค่ะกรมชลประทานอ่ะ ถ้าชุมชนเขาทำนะทำเลย แล้วก็หาทุนจากข้างๆตรงไหนก็ได้ กระจายออกไปชุมชนดูแลคลองลอกคลอง ทำให้คลองสะอาดและต่อรองกับกรมชลไปด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องท้องถิ่น เป็นเรื่องของภาคประชาชนแต่ท้องถิ่น ในเวทีต่างๆเรา coordinate เราเชื่อมโยงแผนต่างๆเหล่านี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือระบบรัฐของเรามันยังไม่ค่อยเข้าที่เนี่ยมันก็อาจจะมีวิธีที่ต้อง formal หรือเป็นทางการถูกต้องกึ่งทางการหรืออะไรต่างๆต้องต้องใช้ภาคประชาชนให้เป็นประโยชน์ให้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในส่วนที่เป็นข้อจำกัดขององค์กรท้องถิ่นแต่เขาจะต้อง เป็นในลักษณะเขารู้เป้าหมายและเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้กุมเขาเป็นผู้มีส่วนสำคัญและเขาทำอันนี้เพื่อเป็นภาพหนึ่งของอะไรในภาพรวมทั้งหมดนะคะ นั้นคนต้องเป็นหลัก แล้วก็ พื้นที่ทั้งหมดต้องขึ้นมาเป็นหลักแล้วต้องมีความต่อเนื่องและมีเป้าหมายไปสู่ข้างหน้า เป้าหมายไปสู่ข้างหน้าคืออะไรมันต้องมีแผน มันต้องมีแผนของท้องท้องถิ่นนั้นๆ ท้องถิ่นนี้จะไปถึงไหนอะในสามปีข้างหน้าคนจะไปถึงไหนเศรษฐกิจเราจะไปถึงไหน เราจะสร้างความมั่งคั่งความเข้มแข็งทางรายได้ทางอาชีพสัมมาชีพเต็มพื้นที่หรือว่าเราจะคงอาชีพนี้ไว้เรามีอาชีพใหม่ๆหรือมีลีลาใหม่ๆอะไร เรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีแผนและมันต้องมีเส้นทางที่ว่าจะไปข้างหน้ากันอย่างไร โดยประชาชนมาร่วมคิดมาร่วมทำแล้วก็ท้องถิ่นช่วยเปิดพื้นที่อันนี้ขึ้นมา แล้วให้เขาเคลื่อนของเขาไปแล้วก็มีกลไกในการที่จะดูว่าถ้าเราจะบรรลุสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นไปได้ด้วยวิธีไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราจะต้องเป็นท้องถิ่นสมัยใหม่ค่ะ ท้องถิ่นจะต้องมีข้อมูล ท้องถิ่นจะต้องมีข้อมูลเป็นข้อมูลที่ให้ทั้งให้และรับ ทุกชุมชนมีข้อมูล ทุกย่านมีข้อมูลของการเปลี่ยนแปลง มีข้อมูลรวมของทั้งเมือง ทั้งอบตอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลดินข้อมูลคนข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่คน เป็นฝ่ายทำด้วยแล้วมาให้ด้วยแล้วข้อมูลนี้ก็สามารถจะให้ภาพรวมแก่คนทั้งพื้นที่ด้วย แล้วก็ให้ข้อมูลกับคนอื่นๆด้วย ทุกปีเนี่ยทุกอปทต้องออกรายงานได้ ออกรายงานได้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร คนทั้งประชากรทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องทุกเรื่องอะนะฮะความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ย เราจะทำให้เป็นอย่างนี้ได้ไงนี่ว่าไม่ยากแล้วสมัยนี้ถ้าคิดเนี่ยคิดออกแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าจะจัดการตรงนี้ให้เกิดขึ้นมาได้ยังไงและให้ให้คนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการและใช้ประโยชน์นะคะทั้งทั้งให้ทั้งรับ เราอาจจะต้องคิดถึงเรื่องของ participatory local planning การการมีส่วนร่วมในการ วางผังวางแผนพื้นที่กันใหม่ การวางแผนที่จริงผังเมืองเนี่ยเวลานี้ยังยังเป็นระบบจากส่วนกลางอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ห้ามเนี่ยว่าถ้าท้องถิ่นจะมีความริเริ่มในการทำอันนี้กันขึ้นมาขึ้นมาได้เอง การวางผังเนี่ยเป็นโอกาสให้ผู้คนเนี่ยต้องมาคุยด้วยกันการมองไปข้างหน้าแล้วก็การเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นรูปธรรม เราต้องสร้างเวทีเหล่านี้ขึ้นนะคะในพื้นที่ต่างๆแล้วก็มาโยงกันนะคะ ค่ะเราต้องทำให้คนมีที่อยู่อาศัยท้ายสุดเนี่ย คนสามารถจะมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงในในแต่ละเมืองเนี่ย มีชุมชนที่ดีมีสังคมมีเวทีร่วม ทุกคนกลายเป็น active citizen เป็นประชากรที่ เอ่อที่อะไรอ่ะที่ตื่นรู้อ่ะนะฮะที่คึกคักที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบต่างๆแล้วก็มีมีโครงสร้างมีภูมิคุ้มกัน นะคะถ้าถ้าคิดเป้าหมายเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือความท้าทายของการบริหาร องค์กรท้องถิ่นในโลกสมัยใหม่ เราจะทำการบริหารองค์กรท้องถิ่นในโลกสมัยใหม่ไปในทิศทางนี้ได้อย่างไรแน่นอนว่าวันนี้เรามีกฎเกณฑ์กติกาที่บีบบังคับแล้วก็กลัวว่าเราจะมีมีมีความคล่องมากไปมีเงินที่บังคับการใช้นะคะแต่ดิฉันคิดว่าองค์กรท้องถิ่นเป็นอันมากเนี่ยสามารถจะคิดค้นวิธีฝ่าฟันหรือว่าสร้างพื้นที่ใหม่ๆท่านจะต้องคิดวิธีที่สามารถจะใช้ระบบที่เป็นทางการเปิดเป็นร่มคุมให้กับกระบวนการซึ่งเป็นทั้งทางการกึ่งทางการไม่เป็นทางการ ให้มันเคลื่อนตัวไปอย่างมีทิศมีทางและเป็นของประชาชนโดยประชาชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมคิดร่วมทำร่วมจัดการอันนี้ค่ะคือภาพที่ดิฉันคิดว่าน่าน่าน่าสนใจแล้วก็จริงๆเรามีความริเริ่มขององค์กรท้องถิ่นในลักษณะนี้อยู่พอสมควรแล้วนะคะถ้าเอาความรู้เอาทิศทางเหล่านี้กับความสามารถเหล่านี้ขึ้นมาขยายออกมาเป็นขบวนการให้มากขึ้นนั่นแปลว่าเครือข่ายขององค์กรท้องถิ่นทั้งหลายนอกจากเราจะต้อง มองภาพสู้หรือว่าต่อรองกับระบบข้างบนเชื่อมโยงพวกท่านกันเองท่านก็ต้องมาสร้างมูฟเมนต์กับภาคประชาชนข้างล่างเพื่อให้เป็นขบวนการร่วมกันแล้วก็ อันนี้เนี่ยรับรองว่าถ้าเป็นขบวนการร่วมกันอย่างเข้มแข็งแล้วเนี่ยส่วนกลางในที่สุดแล้วเขาจะต้องค่อยๆคคลายแล้วก็ กลับกลับมาขอเป็นพันธมิตรร่วม ขององค์กรท้องถิ่นขอบคุณค่ะ
นะคะนั้นก็ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านนะคะที่กรุณาเริ่มเปิดประเด็นที่จะทำให้เราได้หันกลับมาคุยกันว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับภาคประชาชนนะคะณเวลาปัจจุบันมันอยู่ในสถานการณ์ใดแล้วก็ในอนาคตควรจะไปในรูปแบบไหนต่อไปนะคะ เราก็ได้วิทยากรต้องบอกว่ามีความหมายมากนะคะแล้วก็จุดประกายความคิดให้กับพวกเรานะคะในขณะเดียวกันเราก็ได้ข้อเสนอแนะดีๆจาก ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วยนะ
เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป เป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่